ส่วนต่อมานะคะที่อุ้มปลาบปลื้มมากเลยก็คือในเรื่องของ Touch ID ค่ะ ตอนนี้มันเร็วมากเลย เร็วกว่าใน iPhone 6 iPhone 5s เยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ 5s ใช่ไหมคะ 5s 6 นี่ก็ถือว่าเป็น 2 ปีแล้วค่ะ ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนของ Touch ID ซึ่งค่ายอื่นๆเนี่ยไปไกลแล้วนะคะ ตอนนี้ Touch ID ก็มีการพัฒนาแล้วค่ะ เดี๋ยวผมลองมา setting Touch ID ให้ดูนะคะว่ามันเร็วขนาดไหนค่ะ นี่นะคะ สมมุติอุ้มต้องการจะ add fingerprint ค่ะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะคะ แล้วก็สมมุติอุ้มจะเอาเป็นมือนิ้วโป้งข้างขวาแบบข้างซ้ายแบบนี้นะคะอุ้มก็แค่แตะ นี่นะคะ จะเห็นว่าเร็วมาก จากเมื่อก่อนที่ต้องแตะหลายๆรอบนะคะ ก็จะติด นี่นะคะ แตะปุ๊บ continue นะคะนิดนึง ก็จากการใช้งานมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีสัมผัสที่ดีขึ้นเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมาลอง Touch ID ให้ดูนะคะ iPhone 6 เนี่ย ก็จะต้องใช้จึ๊กนิดนึงนะคะ ในการเข้าไป แต่ว่าถ้าเป็นใน iPhone 6s เนี่ย พอกดปุ๊บเข้าเลยนะคะ ไม่ต้องมีจังหวะค่ะ เช่น เดี๋ยวลองกดพร้อมกันดูนะคะ 1 2 3 นี่นะคะ ก็จะเป็นความเร็วขึ้นของ Touch ID Gen 2 แบบนี้นะคะ คนที่ถามว่า ตัววงแหวนนะคะ ตรงรอบ Touch ID เนี่ยก็อันนี้ก็เป็นสีชมพู rose gold เหมือนกับตัวเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ จะเป็นสีเดียวกันสวยงามแบบนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวกด Touch ID ให้ดูอีกรอบนะคะ 1 2 3 นะคะ อีกทีหนึ่ง 1 2 3 นี่นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ iPhone 6 อาจจะแบบชะลอกว่านิดนึงค่ะ ก็อันนี้ iPhone 6s ก็ได้ภาษีไปเต็มๆค่ะ หากคุณเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่รำคาญกับปัญหาเปิด Safari หลายๆหน้า แล้วก็ทำการ refresh ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ อุ้มมีทางออกค่ะ เหมือนมาขายของ แต่ว่า iPhone 6s นะคะ ด้วยความที่แรมมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ processor อะไรต่างๆ ข้างในที่มันดีขึ้นนะคะทำให้ตอนนี้ เมื่อเราเปิดไปที่ Safari นะคะ แล้วก็สมมติว่าเปิดอยู่หลายๆหน้าแบบนี้ อันนี้เปิดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีการ refresh ตัวเองอีกต่อไปนะคะ อันนี้ยินดีมากเลยที่มันสามารถแก้ตรงนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ความเร็วที่ต้องบอกว่าเร็วเลิศมากในการเข้าแอปพลิเคชัน หรือว่าการใช้งานต่างๆนะคะ คือไวสุดๆจริงๆ โดยรวมแล้ว performance ในการใช้งานในความไวนะคะ ในการเข้าแอปเข้า อะไรอย่างนี้ แตกต่างกันนะคะ ค่อนข้างมากเลยทีเดียว คือประมาณนี้สมมติเข้าไปที่ App Store ก็จะเห็นได้ว่าใน iPhone 6s ก็ มาก่อนเกือบทุกอันเลยนะคะ สวัสดี Siri เปิด Facebook ให้หน่อย นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของ Always on Siri นะคะ Always on Siri คืออะไรคะ คือการที่เราไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้น แค่พูดว่าหวัดดี Siri Siri ก็จะตอบสนองเราเลยนะคะ ทันที ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆ อย่างเช่นเรามือเลอะ หรือว่าเราไม่สามารถที่จะจับตัวเครื่องได้นะคะหวัดดี Siri โทรหาแม่หน่อย อะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามีการตั้งค่าไว้ก็สามารถกดโทรออกไปได้เลยทันทีแต่เวลา setting นะคะ ก็เข้าไปได้ที่ General ค่ะ ไปที่ Siri นะคะ แล้วก็ทำการเปิดในส่วนของที่เป็น allow Siri allow หวัดดี Siri นะคะ การ allow ปุ๊บมันจะทำให้เราพูดว่าหวัดดี Siri ซ้ำกัน 5 ครั้งนะคะ หลังจากที่มันจำที่เราพูดได้ปุ๊บ หลังจากนั้นมาเราก็สามารถใช้ในส่วนของ always on Siri ได้เลยทันทีค่ะหวัดดี Siri หวัดดี Siri วันนี้ฝนตกเปล่า ค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ Always on Siri ค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจาก iPhone 6 ค่ะ ก็คงจะเป็นเรื่องของวัสดุที่ใช้งานที่ใช้มาทำตัวเครื่องของมันนะคะ ใน iPhone 6 กับ iPhone 6s เนี่ย วัสดุจะเปลี่ยนไปค่ะ ใน iPhone 6s เนี่ยจะมาใช้ 7,000 ซีรีส์อลูมิเนียมนะคะ ก็คือจะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากขึ้นค่ะ อย่างนี้อุ้มก็มาลองจับดูนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเครื่องมันแน่นขึ้นค่ะ แต่ว่าหนักขึ้นไหม ตัวนี้มันใส่กระจกนะคะ มันก็เลยดูไม่ออกหรอกค่ะว่ามันหนักขึ้นหรือว่ามันเบาขึ้นยังไงค่ะ แต่ว่าเท่าที่สัมผัสได้เลยนะคะ ด้วยความแน่นแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็กับสีสุดฮิตค่ะ สี rose gold แบบนี้ทำให้ ตลาดนะคะ หันมาสนใจในสี rose gold สีชมพู ออกทองๆแบบนี้มากขึ้นนะคะ ก็จะบอกว่ามันฮิตกว่าทุกสีเลยแหละในนาทีนี้นะคะสำหรับอุ้มเองก็ชอบสีนี้นะ เพราะมันสวยดีค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 6 สิ่งหลักๆนะคะ ที่ทำให้เจ้า iPhone 6s เนี่ย เจ๋งกว่า iPhone 6 นะคะ ถ้าคิดว่า มัน work ก็กระโดดข้ามไปที่ iPhone 6s ก็โอเคนะคะสำหรับอุ้มคนที่ใช้ iPhone 5 iPhone 5s เนี่ยน่าเปลี่ยนนะคะสำหรับคนใช้ iPhone 6 นี่ก็ถ้าสมมติไม่ได้ใช้ฟังก์ชันที่อุ้มพูดมาทั้งหมดก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ มันก็คล้ายๆเดิมหน้าตาก็เหมือนเดิมถือไป ถ้าเอาไอสี rose gold ไปใส่เคสก็ไม่รู้แล้วนะคะ ว่าเป็น iPhone 6s ค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อไปค่ะกับ part หน้านะคะว่าอุ้มจะเปลี่ยนจาก Note 5 กลับมาเป็น iPhone 6s หรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยค่ะ